หนีแบบไวเหรอ
One hour later.
ดูมึงเอาเหรอ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D R O F คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมปืนที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือเจ้าตัว เอ็ม สิบสาม อีกแล้วนะฮะเพราะว่า เอ็ม สิบสาม เนี่ยถูกได้ปรับมาใหม่นะครับผมอาจจะเป็นเขาบอกว่าเป็นการ nerf ระยะของ เอ็ม สิบสาม ลงนะครับทำให้ เอ็ม สิบสาม เนี่ยยิงเบามากๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาจะมาดูกันนะว่าวันนี้ เอ็ม สิบสาม ผมจะเล่นได้หรือเปล่าผมยังผมได้ลองมาบ้างแล้วแหละนะฮะจะตอแหลว่าไม่ได้ลองก็ไม่ได้นะได้ลองมาบ้างแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันแต่เขารู้สึกกันว่าเขาพูดกันนะฮะว่า patch เนี้ยปืนนะครับปืนมันเขาเรียกว่านะมันเสถียรแล้วก็สมดุลที่สุดแล้วนะครับในตั้งแต่ตั้งแต่เล่นมานะครับคือปืนเล่นได้หลากหลายนะครับ เอส เอ็ม จี ก็คือ เอส เอ็ม จี จริงๆนะครับอย่างเช่น fennec mac สิบ เล่นได้แค่ระยะใกล้ๆเท่านั้นนะครับผมประมาณสักสามเมตรสี่เมตรอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกินนั้นไปแล้วอ่ะมันจะไม่ โอ พี เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับแบบ fennec ยิงไกลซะเหลือเกินอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่แรงแล้วนะครับคือ fennec อะระยะก็ลดลงแล้วก็การที่ยิงแบบไม่ขึ้น scope หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่า hip fire นั่นเองนะฮะก็คือมันยิงแบบไม่ได้แม่นขึ้นเท่ากับเมื่อก่อนแล้วนะครับเจ้าตัว เอส เอ็ม จี นะครับก็เลยทำให้อ่าบทบาทของเจ้าตัว cbr โฟร์ หรือ อาร์ ยู เอส เจ็ดสี่ ยู แล้วก็ พี ดี ดับเบิลยู ที่ได้ถูก buff มาเนี่ย
สามสิบห้านัด
เอ้ย อาร์ ยู เอส เจ็ดสิบเก้า นะครับพูดผิดนะฮะแล้วก็ cbr โฟร์ ใช่ไหมแล้วก็เจ้าตัว พี ดี ดับเบิลยู ที่ถูก buff มาเนี่ยทำให้มันมีการโดดเด่นมากขึ้นนะครับทำให้ทุกคนหลายๆคนเนี่ยหันมาเล่นปืนพวกนั้นมากขึ้นแล้วก็ fennec mac สิบ ก็ถูกลดบทบาทลงไปนิดนึงนะครับแต่พวก เอ อาร์ นะครับมันเขาบอกว่ามันนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ เอ็ม สิบสาม เนี่ยมันนิ่งขึ้นนิ่งมันมันมันเบาลงก็จริงครับแต่มันนิ่งขึ้นมากๆเดี๋ยวต้องไปดูกันว่านิ่งขึ้นมากแค่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเก็บอัปเกรดอะไรไปเรื่อยๆนะฮะเก็บของเก็บอะไรเดี๋ยวไปหาคนยิงกันแล้วก็ไปหา AirDrop กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับไปขึ้นรถนะฮะตอนนี้ก็มาที่ AirDrop ลูกแรกนะที่เราจะมาเก็บนะแต่เขาเก็บไปกันหมดแล้วเออเฮ้อนะฮะผมว่านะเซตที่ผมจะเล่นต่อจากเนี้ยไปอ่ะคงไม่ใช่ fennec mac สิบ ละผมจะเล่นเป็น cbr โฟร์ นะครับเล่นเป็น ซี บี เอ้ยข้างหน้ามีคนยิงกันนะฮะเล่นเป็น cbr โฟร์ แต่แต่มีอยู่ปืนหนึ่งครับผมลืมลืมพูดนะฮะมีอยู่ปืนหนึ่งที่ไม่สมดุลสุดๆนะครับตอนนี้คือทำให้เกมแทบพังเลยนะก็คือเจ้าตัว เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ คือตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวผมขอยิงก่อน เฮ้ยโอ้โหนิ่งมาก นิ่งมากแต่เบามากนะครับเกาะ คือผมก็ยิงโดนนะแต่ศัตรูมันวิ่งอยู่นะครับก็เลยอาจจะยิงไม่โดนเดี๋ยวไม่เป็นไรโอเคข้างล่างบอดยิงกันนะครับโอ้แต่ตัวนั้นเกาะแตกนะเกาะแตกนะถ้าเรามีแม็กหน่อยเมื่อกี้เรามีแค่สี่สิบห้านัดนะครับโอเค เขาบอกกันนะว่า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นปืนตอนนี้นะวินาทีนี้นะตอนแรกมันก็โกงอยู่แล้วพอได้ buff มายิงเร็วขึ้นนิ่งขึ้นเนี่ยมันทำให้เกมไม่สมดุลนะครับผมในจุดจุดนี้นะครับคือทุกคนนะผมไปนั่งดูสตรีมเมอร์ลงห้องซ้อมกันเงี้ยมันจับ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กันแต่แทบทุกคนนะครับเลยทำให้รู้สึกว่าวิ่งไปทางไหนก็ต้องระวัง เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เพราะว่ามันขี้โกงมากๆครับตอนนี้ไม่รู้ว่าทางทีมงานจะ buff เอ้ย nerf มันลงหรือเปล่าแบบภายภาคหน้าผมก็ภาวนาให้ nerf ลงเร็วๆเพราะว่าสาย เอส เอ็ม จี เนี่ยอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยมันมันเล่นยากขึ้นนะครับต้องพูดเลยว่าสาย เอส เอ็ม จี เล่นยากขึ้นจริงๆนะครับแบบชาร์จใกล้ๆอย่างเงี้ยแบบมันเล่นได้นะครับแต่ว่ามันต้องเล่นระยะนิดนึงนะครับอะไรอย่างเงี้ยโอเคข้างหน้ามีคน นะเดี๋ยวผมอ้อมนิดนึงเดี๋ยวจะเอา เอ็ม สิบสาม ลูดหน้ามันเนี่ยตรงต้นไม้นี่ไงเห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วจ้าพี่ก่อนอื้อหือเป็นไง แต่เขาน่าจะโดนอะไรมาหรือเปล่าทำไมมันตายง่ายๆจังวะเดี๋ยวข้างหน้ามีตัวหนึ่งโอเคโดนไปแล้วโดนไปแล้วยังไงครับหลายนัดอยู่นะเอ้ยเกาะไม่แตกเลยเอ้ยแตกแล้วโอ้โหกว่าเกาะจะแตก สุดยอดเดี๋ยวนะยิงไม่โดนเดี๋ยวมันวิ่งมันยิงไม่โดน <laughs> ยิงยากมากแล้วจะยิงไม่โดน โอเคผมก็ น่าจะสรุปให้ได้แล้วนะหลังจากที่ยิงประมาณ สองสาม ตัวนี่นะครับ ก็นิ่ง ปืน เอ็ม สิบสาม ถามว่านิ่งขึ้นไหมนิ่งขึ้นมากครับผมจากที่เล่นเองนะเพื่อนๆคนไหนยังไม่ลองเล่นไปเล่นนะนิ่งขึ้นมากครับแต่ damage เบา ผมว่านะอืมอาจจะไปจับ เอ เค ก็ได้หรือไม่ก็ถ้า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยัง โอ พี อยู่แบบนี้ก็คงไปเล่น เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แทนนะครับแล้วก็คู่กับเจ้าตัว ซี บี อาร์ นะครับหรือไม่ก็ เอ เค ซี บี อาร์ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนถนัดนะแต่ว่าผมรู้สึกว่า เอ็ม สิบสาม เนี่ยเล่นเอ้ยข้างหน้ายังไงครับจอดรถอย่างนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อย เพื่อนเราปาระเบิดใส่ไปนะฮะ เอ็ม สิบสาม เนี่ย ผมรู้สึกว่าอ่าต้องแม่นจริงๆแบบแม่นแม่นจริงๆอ่ะถึงจะ ยิงแล้วมัน perfect เพราะว่ามันเร็วแล้วก็นิ่งนะครับถ้าโดนแบบทุกนัดจริงๆก็แป๊บเดียวตายแต่ว่าอย่างผมเนี่ยอย่างเมื่อกี้ฮะศัตรูวิ่งหนีไปหนีมาในระยะไกลๆอย่างนั้นน่ะ ยิงยากนะครับยิงยากเลย ผมก็ยิงยากนะครับต้องแบบให้คนแม่นๆเล่นอะไรอย่างงี้นะครับอย่างพี่นีโอเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยที่แบบแม่นๆนะครับอื้อหือเกาะส้มแตกอื้อหือยังไงฮะจะไม่หนีไปไหนขอ Fennec เลยแล้วกันนะครับเพราะเขาหนีแล้วนะครับนี่ เรียบร้อยไปเลยอันนี้เขาเจ็บแล้วนะครับเรา Fennec เลยฆ่าได้นะครับมันแล้วแต่บางจังหวะนะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็คือ Fennec แม็กเอ้ยเฮ้ย กำลังพูดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศอกหน้าให้เดี๋ยวศอกเดี๋ยวศอกหน้าให้หรอกหนีก่อนนะฮะโอเค เอ็ม สิบสาม นะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะตอนนี้คือมันนิ่งขึ้นมากมือใหม่ที่รู้สึกว่าอยากเล่นปืนที่มันนิ่งๆอะไรอย่างนี้นะครับ เอ เค เอ็ม สิบสาม ตอนนี้คือนิ่งสุดๆเลยนะครับ เอ เค ผมก็อยากเล่นอยู่นะตอนนี้ นะฮะ โอเค ช่างมันเถอะตอนนี้เราขอยิงก่อนแล้วก็เอ้ยค้างโอ้โหตาม step ครับผม F D O F ยังไงครับข้างหน้าวิ่งอีกแล้วมันยิงยากนะเห็นปะศัตรูมันวิ่งมันเนี่ยสิ่งมีชีวิตนะ <laughs> อุ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหมาดิฮะยังไงครับผมโอเคยิงเข้าไปดิยิงเข้าไปดิผมเนี่ยได้ทำการปรับ gyro ผมลงมาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวขอยิงก่อนโอเคเกราะแตกอืมเนี่ยบ้ามันปิดชีวิตไม่ได้นะครับคือเมื่อกี้ถ้าเป็นสมัยก่อนผมว่าน่าจะน็อกแล้วนะแต่นี่คือมันเบาลงเยอะเลยนะครับโอเคเพื่อนเก็บไปได้นะฮะมันเบาลงเยอะมันขาด damage อะหนึ่งเม็ดก็มีประโยชน์นะแบบ damage แค่เม็ดหนึ่งเงี้ยก็มีประโยชน์นะแต่ว่า <tsk> อ่าไม่เป็นไรฮะเขาปรับมาใหม่ก็ทำใจไปนะฮะมันสมดุลแล้วนะครับแบบนี้คือสมดุลนะฮะสมดุลสุดๆแล้วนะครับคือระยะไกลๆ เอ อาร์ ก็ดีต้องแม่นจริงนะครับคนต้องเล่นฝีมือหน่อยนะครับไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนคือยิงแป๊บๆๆเดี๋ยวก็ตายนะคือต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับตอนนี้โอเคผมจะพูดอะไรผมลืมเลย <laughs> โอเคนะช่างมันนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอยิงก่อนแล้วกันตอนนี้ยังไม่ถึงสิบตัวเลยครับคนก็เหลือไม่ถึงสิบคนแล้วนะถ้าไม่รวมตี้เรานะครับโอ้ยโอ้ขับไปซะได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเลยแล้วกันอยู่ไหนจ้าเฮ้ยโอเคเสียงยิงอยู่ฝั่งโน้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับเฮ้ยโอ้โหซ้ายมือก็มีว่ะโอเคซ้ายเพื่อนเบอร์สี่เราอยู่นะครับให้เขายิงไปเราขอยิงตัวหน้าก่อนเลยจวดแอบหลังรถเห็นว่ามันนิ่งมากนะครับมันนิ่งมากเลยนะโอเคโอ้โหเนี่ยเนี่ยถ้ายิงโดนมันก็จะตายอย่างนี้แหละครับถ้ายิงโดนก็จะตายอย่างนี้นะโอเคแต่เมื่อกี้ขนาดเพื่อนช่วยเลยนะโอเคเดี๋ยวปาระเบิดไปก่อนเลยไอตัวนี้ยังไงครับอุ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดยังไงครับโอ้โหเกาะแตกไปแล้วนะผมตามเลยผมยัดเลยนะครับเพราะว่าเขาเกาะแตกนะฮะจอดสลิงเข้าเดี๋ยวเขาได้ยินนะครับอยู่ไหนจ๊ะเอ้ยนี่ไงข้างหน้าเรานี่ครับ เอ็ม สิบสาม รุ่นเลยจบไปนะฮะผมเนี่ยได้ทำการลด gyro ผมลงนะครับเพราะว่าปืนมันนิ่งมากๆเลยแล้วแบบมันนิ่งเกินไป gyro ผมก็เลยต้องลดลงมาอีกนะเพื่อให้มันช้าลงนะครับก็คือตอนนี้ gyro ผมเล่นอยู่ที่ห้าสิบนะครับ gyro ตอนเล็งยิงนะครับเหลือแค่ห้าสิบจากที่ผมเคยเล่นเป็นร้อยแล้วมาแปดสิบนะครับตอนนี้เหลือห้าสิบทำให้นิ่งแบบเมื่อกี้นะครับมันเลยแบบโอ้โหเล่นยากนิดนึงนะครับโอเคข้างหน้าตัวสุดท้ายหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสุดท้ายนี่หว่าสองตัวสุดท้ายเอ้ยโอ้เห็นแล้วข้างหินนี่นะข้างหินนี่ข้างหินนี่โอเคโอเคเพื่อนยิงมาได้เฮ้ยมายังไงครับโอ้โหปิดปิด damage ไม่ได้โอเค หาตัวสุดท้ายไป หาตัวสุดท้ายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวสุดท้ายนี้ก็ดูไปเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมรู้สึกว่า patch นี้สมดุลมากขึ้นนะครับ Fennec หรือตระกูล เอส เอ็ม จี คือ เอส เอ็ม จี ของจริง ต้องเล่นระยะใกล้ ใครชาร์จไม่ค่อยเป็นหรือว่าชาร์จไม่เก่งเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ คือ Fennec mac สิบ ต้องเล่นระยะใกล้จริงๆนะครับ เล่นระยะใกล้มากๆแบบเผชิญหน้าเลยครับ กลางๆขึ้นไปหน่อยนี่เล่นยากแล้วนะครับ แล้วก็ เอ อาร์ นะครับ ต้องคนที่แม่นจริงๆนะครับ ถึงจะเล่นระยะไกลโหดนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบ อ่า ไม่ต้องแม่นมากอะไรอย่างเงี้ย คือยิงมัน damage มันแรงระยะไกลก็ตายอะไรอย่างเงี้ย สมัยนี้คือต้องแบบเก่งขึ้นมานิดนึงนะครับผม ก็แต่ snipe นี่ยัง over เกินไปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ จุ๊บๆ